สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถกับศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ค่ะ แล้วนี้ก็อยู่กับเกกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีกับรถอเนกประสงค์หรือว่ารถครอบครัว จากทางโตโยต้านั่นเองค่ะ กับ Toyota Fortuner แต่ต้องบอกก่อนว่า Toyota Fortuner นั้นเขาได้มีการเปิดตัวครั้งแรกนะคะในปี 2004 และรถที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะอยู่ในกลุ่มของเจนที่ 2 เปิดตัวครั้งแรกในปี 2015 ค่ะ เอาเป็นว่าอย่ารอช้าค่ะ เรามาดูกับคันนี้กันเลย Toyota All New Fortuner 2.8 นะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว TRD และเป็นตัว 4 Wheel Drive ด้วยรถปี 2016 ค่ะ ราคาป้ายแดง 1,749,000 บาทค่ะ สีขาวมุก สียอดนิยมแบบนี้เลย คือบอกเลยถ้าคุณไปออกป้ายแดงนะ คุณต้องบวกเพิ่มแบบ 5,000 10,000 10,000แน่นอนนะคะ เพื่อที่จะได้สีขาวแบบนี้ และเป็นสีที่ขายดิบขายดีมากๆนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมค่ะ แล้วมาพร้อมกับช่องลมด้านหน้าสีดำแบบนี้นะคะ ยังไม่หมดค่ะ ตัวไฟหน้าดีไซน์แบบสวยมาก ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับไฟ Daylight LED และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% ค่ะ ดังนั้นเกจะพาทุกคนไปดูกับเครื่องยนต์ ว่าสภาพจะสวยขนาดไหน เรามาดูเครื่องยนต์กันเลยค่ะ มาดูเครื่องยนต์กันค่ะคุณขาโอ้โห เครื่องยนต์สภาพกริบๆมากนี่คือรถปี 2016 นะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆเลย ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะจ๊ะ 2.8 หรือว่า 2,800 ซีซีนะคะให้แรงม้าถึง 177 แรงม้าค่ะ สภาพเครื่องยนต์ต่างๆ แต่ละจุดภายในห้องเครื่องนะจ๊ะ สภาพเดิมๆแบบนี้หรือนะคะจะเป็นกับตัวน็อตต้องบอกเลยน็อตนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะ สังเกตดูดีๆได้น็อตสภาพเดิมๆนะคะ รวมไปถึงกับตัวฝากระโปรงฝากระโปรงเราก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวน็อตฝากระโปรง หรือจะเป็นแผ่นซับความร้อน หรือว่าจะเป็นตัวเม็ดอาร์คแต่ละจุดนะคะ และอีกหนึ่งจุดนี้ถ้าเป็นของตัว Toyota Fortuner นะคะเขาก็จะมี Marker เป็นไงสำเนียงนะคะแล้วก็จะมีแผ่นเพจทางด้านนี้นะคะลองตรวจสอบดูได้เลย ดูกับเครื่องยนต์กันไปแล้ว ขยับมาด้านข้างตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ กับตัว TRD ดูมีความสปอร์ตเท่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะแม็กสีดำตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้เลยตัวนี้ขนาด 20 นิ้วค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะแล้วก็ที่จับประตูนะคะ ต้องบอกว่าเป็นตัว keyless ด้วยนะ สะดวกสบายนี่ล็อกแบบนี้ก็ได้จะปลดล็อกแบบนี้ก็ได้ เพราะบางทีสมมติเราช้อปปิ้งมาเอ๊ะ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 อันนี้อยู่ในกระเป๋าล้วงแบบกระเป๋าผู้หญิงอะบางทีล้วงแบบหาไม่เจอนะคะคุณก็สามารถกดแบบนี้ได้เลยนะ สะดวกสบาย และดูกับซับในประตูกันสักนิดหนึ่งค่ะคุณขา ให้ดูนะไม่ได้สวยแค่ห้องเครื่องนะจ๊ะซอกหลืบซอกประตูนะคะ ก็สวยแบบนี้เลย นี่ค่ะ แอบเห็นยังเห็นให้ดูนิดนึงให้อวดนิดนึงนะจ๊ะว่าเรามีอันนี้เขาเรียกอะไรนะแผ่นเพจนะคะเป็นตัว TRD ด้วย เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเอ๊ะ TRD จริงหรือเปล่า ไปเอาล้อ TRD มาหรือเปล่า อันนี้คือ TRD นะคะบันไดขึ้นด้านข้างค่ะ เป็นสีดำแบบนี้สะดวกสบายในเรื่องของการขึ้นลงมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถรูปแบบ 7 ที่นั่งนะคะ มาดูด้านท้ายกันต่อเลยดีกว่า สปอยเลอร์นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกเนี่ยก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนไฟท้ายนี่สวยมาก ไฟท้ายจะเป็นรูปแบบ LED จ้ะ ไฟท้ายสวยเวอร์นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าโม TRD Sporty World นะคะ มีติดไว้แบบนี้เลย และด้านหลังเป็นระบบไฟฟ้า เวลายืนนะคะ บางทีแบบเอ้ยเราลืมตัวไง เรากดเสร็จแล้วเราก็ยืนปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบวิถีที่ว่าประตูขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวประตูจะเสยคางเข้าให้นะคะ ต้องหลบมานิดนึงอ่ะดูด้านในค่ะ ด้านในก็จะเป็นมีที่นั่งทั้งหมด 3 แถวด้วยกัน ตรงนี้เขาก็จะมีไฟโซนด้านหลังเผื่อแบบว่าเวลาคุณมาหยิบของด้านหลังแบบนี้นะคะ และตัวเบาะเนี่ยคุณสามารถที่จะพับได้นะคะ ตัวเบาะสามารถที่จะพับลงแล้วก็เก็บขึ้นด้านข้างนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ มากยิ่งขึ้น จริงๆ คือเบาะต้อง รุนแรงไปปะ นี่นะคะแบบนี้ ฟึบฟึบฟึบเป็นไง ดูไม่ทันอะสิไวเวอร์ไวเวอร์ดูใช่ไหมคะ คือทั้งสองข้างเนี่ยสามารถที่จะแบบพับขึ้นได้แบบนี้เลย เก็บขึ้นด้านข้างได้ทั้งสองฝั่ง ก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะคะคุณจะเก็บกระเป๋าเดินทางจะซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆ จะไปช้อปปิ้งแล้วกลัวพื้นที่ไม่พอเก็บแบบนี้ได้นะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ แบบเราบอบบางบอบบางนะทนุถนอมแบบเราก็สามารถทำได้ง่าย ๆ ค่ะ นี่ก็คือรอบๆตัวรถกับตัว Toyota Fortuner นะคะเป็นตัว All New นะ ตัวนี้ 2.8 TRD เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในตัวรถกันต่อ ไปค่ะ ทันเทนและนี่ก็คือด้านในนะคะ ด้านในสวยมากเลยอะเฮ้ยมันแบบดูสปอร์ต ดูแบบมีความเป็น TRD จริงๆ คุณขานะคะ ดูง่ายๆ อ่ะ นี่คอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบตกแต่งเห็นไหมสัญลักษณ์ TRD แบบนี้ สวยกริบกริบจ้าเบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งทางด้านคนขับนะคะเบาะจะเป็นทรงสปอร์ตรับกับสรีระเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดกับสีแดงแดงเนาะ แดงออกแบบน้ำตาลน้ำตาลแดงแดงแดงเข้มประมาณนี้นะคะ นั่งสะดวกสบายแล้วเบาะคือทรงใหญ่มาก รับกับสรีระคนนั่งได้แบบหลากหลายสรีระนะ แล้วก็มาดูกับตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นตัว multifunction ค่ะซ้ายมือเชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟน ขวามือจะเป็นข้อมูลการขับขี่มีตัว cruise control แล้วก็จะมี paddle shift ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นแบบเครื่องเล่น media ใส่แผ่นดิสแผ่นซีดีต่างๆ ได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ และรองรับกับระบบนำทาง Navigator คุณสามารถใส่เมมด้านนี้ได้ นี่ micro SD ต่างๆ แบบนี้ได้เลยค่ะ ด้านล่างตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลจ้า ปรับระดับอุณหภูมิ ปรับระดับความแรงของลมนะคะ มีที่ไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลังต่างๆ ตัวนี้ปรับโหมดการขับขี่ได้ อย่างที่บอกว่าตัวนี้จะเป็นตัว 4 wheel drive เนอะก็ขับแบบขับ 2 ก็ได้ขับ 4 ก็ได้ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode ต่างๆ และนี่คือส่วนด้านหน้าเมื่อกี้เราบอกแล้วมีกล้องมองหลัง อวดนิดนึงค่ะ กล้องมองหลังของเราเป็นไง อะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูด้านหลังกับห้องผู้โดยสารกันต่อเลยไปค่ะ และนี่ก็คือโซนด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ หรือว่าแถวที่ 2 นั่นเอง จะบอกว่าสภาพสวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยค่ะคุณขามาดูตัวเบาะกันนะคะ ตัวเบาะนี่คือแบบสวยกริบมากนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยยับรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนี่ คุณขายังสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนได้ และสามารถกดออกมาเป็นที่วางแก้วแบบนี้ได้อีกด้วยค่ะสำหรับโซนด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีแอร์นะคะ ของโซนผู้โดยสารแยกซ้ายขวาของแต่ละแถวแถวที่ 2 และแถวที่ 3 สามารถปรับระดับความแรงของลมได้ มีไฟโซนห้องผู้โดยสารเป็นรูปแบบ LED ค่ะ ขยับลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัม มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ 100 วัตต์ เรียกได้ว่าสมกับเป็นรถอเนกประสงค์ค่ะ ที่คุณสามารถจะเดินทางไปไหนไกลๆได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถ M2M ด้วย คืออะไร เป็นราคาพ่อค้าตัดพ่อค้าซื้อขายกันตามสภาพรถนะคะ ไม่มีบริการหลังการขายใดทั้งสิ้น แต่ว่า M2M ที่โตออโต้คาร์ของเราคุณจะได้รถสวยคัสภาพเกรด A ในราคาถูก ใครสนใจคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,100,000 บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรามีการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ และยังไม่หมดตอนนี้มีกับโปรช่วยผ่อนนานถึง 10 เดือน ขับฟรีกันมาเลย 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% และผ่อนกันได้แบบยาวนานถึง 84 งวดค่ะ ใครสนใจอย่ารอช้า inbox มาได้เลยค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ของเราค่ะ แล้วต้องบอกก่อนว่ารถนะคะ ในกลุ่มของ M2M ของเราก็ไม่ได้มีแค่รุ่นนี้ประเภทนี้หรือว่าคันนี้ยังมีรถให้เลือกอีกหลากหลายรุ่น สามารถที่จะเข้าไปชมรีวิวเพิ่มเติมผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้กับโตออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย อีกหนึ่งช่องทางค่ะกับ TikTok นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปกดติดตามกันได้เช่นเดียวกันกับโตออโต้คาร์ค่ะ เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้เราฝากกันไว้ด้วยกับรถครอบครัวหรือว่ารถอเนกประสงค์กับ All New Fortuner นะคะ ตัวนี้ 2.8 ซึ่งต้องบอกว่านะคะเป็นตัว TRD และเป็นตัว 4 Wheel ได้ด้วยรถปี 2016 ใครสนใจพลาดไม่ได้และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย